สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo Mon เวอร์ชัน Master Rank Monster ที่ผมจะต้องมาจัดการในครั้งนี้ก็คือเจ้า Chaotic Gore Magala นะ อาวุธที่สุ่มมาได้ก็คือธนูนะครับ ใช้เป็นธนูธาตุมังกร ใช้โบบูทมา แล้วก็เปลี่ยนคัมภีร์เป็นหน้าฟ้า เล่นสาย Berserk เหมือนเดิม หลบปึ๊ดมา ยิง dodge bolt เข้ามาแล้วก็ยิง พยายามเล็งยิงที่เล็บปีกด้านขวาของมันนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่แพ้ธาตุเยอะที่สุดแล้ว หรือไม่ก็ยิงที่หัว ตรงนี้ก็เป็นจุดที่แพ้ธาตุเยอะไม่แพ้กันเลย dodge bolt เข้ามา ยิงเข้าไป อ่ะ ขึ้นบินแล้ว โฉบลงมา แต่ว่าไม่โดนนะ ไม่ได้เล็งมาที่ผม ก็เล็งยิง โอ้ ร้อง dodge bolt ไม่สำเร็จ เล็งยิงเข้าไป ยิงเข้าไป มา dodge bolt อืม ยิง ยิงหัว โอ้โห อันนี้หลบไม่ได้ เปลี่ยนคัมภีร์ reset damage โอเค เปลี่ยนกลับมา ยิงต่อ เล็งไปที่ปีก อืม อืม ยิง ยิง ยิงเข้าไป dodge bolt เข้ามา ยิง ยิง เข้าหัวไหม วิ่ง จะวิ่ง เอ้า dodge bolt ผิดจังหวะ โดนเขาขวิด เอ้ย เดี๋ยว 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 เกือบตาย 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 กินยา ไม่ใช่ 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 ผิดอัน Max Potion โอเค เปลี่ยนคัมภีร์กลับ เอ้ย เดี๋ยวดิ เอ้า ยังไม่ได้กินอีกเหรอ อ่ะ กินเข้าไป นั่นแหละ สวย อืม พ่น หลบ ไม่โดน เข้ามา ยิง ใส่หน้า มือทืบ หลบ ไม่โดน ยิงปีก อืม ยิงที่ปีกมัน อืม อืม เอาเอาติด ติด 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 yellow boy สวย สวย อย่างนี้ เล็ง เล็งยิง ปีกมัน นั่นแหละ ยิงเข้าไปที่ปีก นั่นแหละ อืม ยิง ยิงเข้าไป อัดเข้าไปที่ปีกมัน แต่ว่าที่จริงอัดหัวดีกว่านะ มันจะได้ล้ม โอ้ ร้องโมโหแล้ว เอ้า ดันแฉกมาโดนอีก หลบก่อน เปลี่ยนคัมภีร์ นั่นแหละ กิน Max Potion โอเค เปลี่ยนคัมภีร์กลับมา เอ่อ ลูกบอล โอ้ยังโดนอีก อืม เปลี่ยนคัมภีร์ไป อ้าว มันหนีไปแล้วแฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยตามไปจัดการมัน โอ้ กำลังมารุมมาตุ้มอยู่กับนากาคูก้าเลย โอเค งั้นก็ขอขี่หน่อยก็แล้วกันนะ มา Ride on นากาคูก้า จัดการกดเมาส์ finisher อืม ขย้ำเข้าไป ย่ำเข้ามา เดิน ดุมๆมองๆ เอาห่างฟาด อืม เข้ามา ได้โอกาสแล้ว โบบูทสลับคัมภีร์ ยิง อัดเข้าไปที่หัว อืม damage ตึงๆ อัดเข้าไปที่หัว อัดเข้าไปที่หัว ล้มไหม ไม่ล้ม อัดเข้าไปอีก อืม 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 เอาโดดมาทับ ไม่โดน อืม อืม แก้ไวรัสเรียบร้อย อืม อืม มา ดอทโบ โอ้ ไม่ติดนะ แต่ว่ามีอินเทอร์เฟซช่วยไว้ โอเค หงายเงิบ สวย ดอทโบเข้ามาใกล้ๆ ตีมันที่หัว นั่นแหละ มา มา Absolute Power Shot อืม Absolute Power Shot อืม อืม ไม่โดนหัวฮะ อืม อืม โอเค เขาแตก แถมติด stun ด้วย มาเลย อัด damage เข้าไปที่หัวมัน อืม อืม นั่นแหละ สวย อืม ยิงเข้าไป อืม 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 เอ้า stamina หมด Aerial Shot เอ้ย มันร้องสกัดพอดี โถ่เอ้ย หลบก่อน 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 กินยา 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 เพิ่ม stamina เฮ้ย เกือบโดน ดีนะมันหมดพลังก่อน Detonator ยิง โอเค สวยงามมาก ล้มไปเลย อืม ซัด damage เข้าไป อืม อืม dodge bolt ไปใกล้ๆ อืม โอ้ย มันลุกแล้วเหรอ ลุกไวจัง อืม อ้าว ตัวชะงักนี่ก็ได้อีกชุดหนึ่ง อืม อืม มือ dodge bolt ได้พอดี สวย ยิงเข้าไป dodge bolt ไม่ติด ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่ว่าใกล้ตาย ใกล้ตาย หลบ หลบไม่พ้น ดึงไวบักมา กิน Max Potion โอเค อู้ เกือบ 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 มาอีกแล้ว โอ้ หลบไม่ได้ โดนชนอีกแล้ว กระเด็น เปลี่ยนคัมภีร์ เปลี่ยนคัมภีร์ โอ้ย เกือบไป ถ้าไม่ได้Berserk ช่วยแล้วก็คงตายไปแล้ว เอ้า ลูนาการอนมา โอเค จังหวะนี้ก็กินยาไปก่อนนะ ปล่อยให้สองตัวนี้มันซัดกันไปเองก่อน โอเค ดีมาก อย่างนี้ก็ได้ Light On ถึงสองตัวกันเลยทีเดียว อืม ได้เสริม damage มา เมาส์ finisher จัดการ ร้อง ตัวกระจุยกระจาย แล้วก็กรงเล็บ werewolf แปบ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  โอเค จังหวะนี้เราก็ยิงต่อ อืม โบบูทอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ ยิงทำ damage เสริมไป จังหวะที่ลูนาการอนกำลังใช้ท่าอยู่ เอ้า เงือบไปละอุ้ยแล้วก็ติดอะ ติดลูนาการอน ติด หลบหน่อย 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 โอเค มาละ หลบ นั่นแหละ ยิงหัว ยิงหัว อืม อืม ยิงหัวเข้าไป อืม อืม ดอทโบมา ยิง ยิงเข้าไป ดอทโบ ยิง ยิง ยิงเข้าไป เอ๊ะ ทำไมมันนิ่งจัง อ้าว ขึ้นหน้าฟ้าแล้ว เดี๋ยวผมจัดการจับมันกลับบ้าน นะ อยู่เฉยๆก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวดิ อุปกรณ์จับกลับบ้าน ไม่ได้เอามา ไม่เป็นไร งั้นก็ยิงมันเลย ยิง ยิงมันให้ตาย ยิง
だいぶ弱ってるね。
ตายไหม เอ้ย มีตัวกระตุกเว้ย ยิงมัน
いい感じ。
ทันไหม แหม ไม่น่าทันเว้ย โอเค ปล่อยมันไปนอนก็ได้เดี๋ยวผมกลับไปเอาอุปกรณ์จับกลับบ้านก่อน
もうちょいで枯れる。じゃあね。
มา ไม่นอนด้วยนะ มันร้อง เอ้ย หรือว่ากำลังจะคลานไปนอน โอเค จะยังไงก็ช่างมันเถอะ วางกับดัก วางกับดัก นั่นแหละ shock trap
罠 を仕掛けたよ。
แล้วก็ Tranquil Bomb สองเม็ด
相手は動けないぞ。
อัดเข้าไปในรูจมูกมัน เรียบร้อย Chaotic Gore Magala จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
おしまい。
โอเคครับคุณผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปที่ ยี่สิบเก้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัดออกไปที่นี่ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ